สวัสดีครับผมบ่าวโจ้บ้านคำสร้อยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโจ้บ่ได้พาออกล่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโจ้พาพี่น้องมา ตัดหญ้าเนเปียพี่น้อง สิรีวิว ไอ้หญ้าเนเปียให้หนูอยู่ในฟาร์มของบ่าวโจ้เอง พี่น้อง บ่าวโจ้ตัดไปได้น้อยนึงแล้วพี่น้อง นี่ กองอยู่พี่น้อง อ่ะไปเบิ่งไอ้ กอที่ว่าครับผมพี่น้องนี่ก็เป็นไอ้ หญ้าเนเปียที่บ่าวโจ้ปลูกให้หนูอยู่ในฟาร์มบ่าวโจ้เนาะพี่น้อง ก็หนูประมาณ20บ่อก็ ให้อาทิตย์ละ เทื่อพี่น้อง นี่ ก็พอ จะได้อยู่พี่น้อง ปงไม้ก็มีอยู่พี่น้อง นี่บ่าวโจ้ตัดไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวโจ้ตัดอีกจัก ลำสองลำพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง นี่พี่น้อง ก็คงสิพอแล้วพี่น้อง เฮา ไปเบิ่งกันตอนที่บ่าวโจ้ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน ให้หนูแต่ละบ่อพี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้อง ครับพี่น้องก็มาเบิ่ง วิธีการตัด ไอ้หญ้าเนเปีย ของฟาร์มบ่าวโจ้เนาะว่าบ่าวโจ้เฮ็ดแบบใด มาเบิ่งกันพี่น้อง พี่น้อง บ่าวโจ้ตัดเป็น ท่อนยาวๆเด้อพี่น้อง เนี่ยประมาณส่ำนี้พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวบ่าวโจ้ตัดให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง นี่พี่น้องบ่าวโจ้ตัดเป็นท่อน ประมาณคืบนึงเด้อพี่น้อง ให้ บ่อหนึ่งกับประมาณ3ท่อนเด้อพี่น้องต่อบ่อ แล้วก็แล้วแต่จำนวนของหนูพร้อมเด้อพี่น้องเฮาบ่กำหนดว่าให้3ท่อน แต่ถ้าหนูเฮาหลายเฮาก็ให้เพิ่ม4ท่อน5ท่อนไปก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง นะ ใบนี่บ่าวโจ้ก็สิให้ลงถิ่มลงไปในบ่อคือกันเด้อพี่น้อง ใบมันก็แห้งกินเด้อพี่น้อง แห้งแล้วก็มันจะไปเฮ็ดหั่งมันพร้อมพี่น้อง นี่พี่น้อง อีกอย่างหนึ่งคือพี่น้อง ไอ้ทางฟาร์มของบ่าวโจ้ สิให้ ไอ้หญ้าเนเปียอย่างเดียวเนาะพี่น้อง ถ้าให้หญ้าเนเปียก็ต้องให้หญ้าเนเปียอย่างเดียวที่บ่ให้หัวอาหารอีก ถ้าให้หัวอาหารก็คือบ่ให้หญ้าเนเปียเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวโจ้ขอตัดอีกก่อนพี่น้อง ครับพี่น้องเข้ากับบ้านให้ หญ้าเนเปียกับหนู พุกในฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่าวโจ้เลี้ยงไว้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ตามที่จำนวนหนูพี่น้อง ให้หญ้าอันพร้อมพี่น้องให้ใบมันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใดที่มันใน หญ้าเฟื่องเฮามันหน่อยเฮาก็ทิ่มใส่พร้อมเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ ในฟาร์มบ่าวโจ้มีอยู่20กว่าบ่อพี่น้อง ก็ พอสมควรกับไอ้ หญ้าเนเปียที่ปลูกไว้เด้อพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งการให้เลยพี่น้อง นี่ก็เป็นหนู ผสมอยู่พี่น้อง โยนลงไปเลยพี่น้อง โยนลงไปแบบนี้ได้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะ ไปให้บ่อไม้เลยพี่น้อง นี่ก็ ผสมกันพี่น้อง อ่ะยินเสียงลูกต้องใส่ออกลูกแล้วพี่น้อง บ่ผสมบ่นี่ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันพี่น้องครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจ หนูพ่อพันธุ์หนูแม่พันธุ์ก็ เดี๋ยวบ่าวโจ้ถิ่มเบอร์โทรไปให้อยู่ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ บ่าวโจ้มีหนูเนื้อจำหน่ายให้ ตลอดทั้งปีเด้อพี่น้องบ่าวโจ้สิขายไอ้ เป็นหนูตัวละ100ขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ สิบ่ขายเป็นโลพี่น้อง ถ้าใครสนใจก็ โทรมาถามกันได้ที่เบอร์โทรใต้คลิปเด้อพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ รีวิว ให้อาหารหนูเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม